行好，
ป้าป้ายังนั่งเมาส์กันอยู่เลย
不是打开声音了吗？
สภาพ เรียนออนไลน์ค่ะ
上课了。
อืม不想上课แรกๆเราก็มี passion นะหลังๆมาเริ่มหมด passion ของจริง
ก็รอลุ้นกันนะคะว่าจะได้เข้ามีนาหรือว่ากันยานี้ เพราะว่าอยากเฉิดฉายแหละ หนาวหี่
เอ้ยหนีห่าว
นี่ฮะ ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
ตอนนี้ห้าทุ่มแล้วค่ะ ก็กำลังจะไปอาบน้ำแล้วนะคะ
แล้ววันนี้วันอะไรคะ
นี่วันอาทิตย์ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้มีเรียน
พรุ่งนี้เรียนค่ะ เจ็ดโมงครึ่งค่ะ
ตั้งใจเรียนมาก
ค่ะ ก็ว่าจะไปอาบน้ำแล้วค่ะ แต่ว่าห้าทุ่มแล้วนะคะ
วันนี้นะคะแล้วก็จะมาสอบถามที่บ้านว่าเรียนออนไลน์เป็นไงบ้าง เรียนออนไลน์เป็นไงบ้างคะเรียนที่จีน
ก็ ดีค่ะ
มีกี่วิชาสี่วิชา
สี่วิชา วิชาละสองคาบ วันหนึ่งเรียนสองวิชา ก็เป็นสี่คาบ
ตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งถึง
สิบเอ็ดครึ่ง
ใช่ตั้งใจเรียนไหม
สุด
นี่สี่วิชามีอะไรอะจงเหอ
听力阅读口语
ชอบอะไรสุดคะ
ชอบจงเหอสุดเพราะว่าเราซื้อน่ารัก
เพราะว่า เราคนคนอื่นอะ
คนอื่นก็น่ารักนะ 听力ก็น่ารักแต่ปล่อยสายไปหน่อย <laughs> 阅读ก็น่ารัก คือแบบเขาพูดแบบ你好同学们พูดแบบค่อยๆค่อยๆเออก็น่ารัก เออน่ารักแบบชมเด็กเก่งอ่ะ เออก็น่ารักอ่ะ แต่ชอบจงเหอสุดเพราะว่าแบบเขาแบบสดใสร่าเริงอะไรเงี้ย entertain เด็ก
entertain
แต่ว่าโควิดค่อนข้างแบบน่าเบื่อนิดนึง เขาชอบเรียกรายคนแล้วก็แบบชอบแบบชอบแซะหน่อยอ่ะนั่นแหละ
แต่ว่าเป็นปกติของครูจีนนะแล้วไปเรียนที่จีนแบบครูโอเคป่ะในห้อง
ก็โอเคนะครูอะ
ใช่ที่สอนแบบสอนประจำอะไรเงี้ยจงเหออะ
โอเคนะ โอเคเลยคือแบบดีเลย
โอเค แล้วแบบปีหน้าเพื่อนปันจะไปเรียนแนะนำยังไงดีตั้งใจเรียนหน่อยไหมคะ
ก็แนะนำว่าถ้ายังออนไลน์อยู่ก็ drop ต่อ
โอเคจบกี่ปีวะเนี่ย
ตอนนี้คือเด็กอะไรนะ
เด็กหกห้าแล้วเนี่ย
เด็กหกสี่หกห้าหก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 
หกหกโอเออมันจะหกหกแล้วนั่นแหละค่ะถ้าสมมติว่าคนเรียนออนไลน์อยากแนะนำอะไรบ้างไม่มีอะไรแนะนำค่ะ
ไม่มีอะไรแนะนำค่ะก็
เพราะว่าตัวเองก็ยังไม่รอด แล้วส่งการบ้านส่งการบ้านเป็นยังไง
ส่งในแอปพลิเคชัน Superstar ภาษาอังกฤษ Superstar แต่ว่าชื่อภาษาจีนก็คือ学习通มันเป็นแอปของ บี แอล ซี ยู เขาอะเป็นแอปส่งการบ้าน สร้างห้องเรียนเหมือนคล้ายๆ Google Classroom อะว่าเราจะสร้างแบบสร้างเป็นไฟล์ให้ส่งงานอะไรเงี้ย แล้วก็แบ่งอันเนี้ยวิชานี้วิชานี้เราซื้อเขาก็จะใส่แบบแยกโฟลเดอร์
อ่า สร้างเป็นโฟลเดอร์
เป็นหนังสือบทที่นี่นี่คือให้เด็กเข้าไปอ่านเป็นหนังสือ แต่ว่าการบ้านก็นั่นแหละก็คือจะสร้างแบบติ้งขึ้นมา อันเนี้ยการบ้านอันเนี้ยส่งวันจันทร์นะก่อนเวลานี้นะอะไรเงี้ย
แล้วเป็นไงแอปไวเวอร์
โอ้โห อัพโหลดแบบนานนานมาก คือไม่รู้ว่ามันอยู่ไทยหรือเปล่า ไม่รู้มันยังไงอะอัพโหลดทีก็แบบรูปไม่ขึ้นมั่งอะไรมั่ง หรือเป็นที่เน็ตแล้วก็ไม่เกี่ยวนะงงเออ
อ่าแล้ว
ไม่รู้เป็นที่อะไร
แล้วเมื่อกี้อัดเสียงอัดนานไหมคะวิชาอะไรนะ
วิชาโคยูก็คือ
อัดอยู่นั่นแหละเพราะว่า
เพราะว่าแอปอะมันแบบ
ไม่เสถียร
มันไม่เหมือนอัดเสียงใน iPhone อะ stop ได้ หรือแบบถอยหลังกลับไปได้ถ้าเราผิดท่อนเดียวหรือคำเดียวอะไรเงี้ย อันนี้คือถ้าแบบผิดนิดเดียวคือแบบเริ่มใหม่หมดเลยนั่นแหละ
เริ่มใหม่หมดเลย แล้วแบบว่าอยากเรียนออนไลน์ต่อไปไหมเผื่อแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคือจีนในไทยมาฟังอยากเรียนออนไลน์ต่อไปไหมคะเป็นไงบ้าง
ไม่ค่ะ รู้สึกว่าไม่สนุกเลยอะ
ใช่
คือแรกๆเราก็มี passion นะ หลังๆมาเริ่มหมด passion ของจริง แต่ก็อิจฉาคนที่ยังมี passion นะ แต่เราแบบไม่ไหววะ เรียนออนไลน์มันบ่ได้อะ มันน่าเบื่อ มันบ่ได้อะ
เหมือนได้ มันหมดได้เลยนะคะ
เออมันบ่ได้อ่ะอืม
ใช่ก็ drop เลยนะคะ drop ไปเลยสิคะ
ก็ drop ไปเลยสิคะ
จริงๆต้องเริ่มปีหนึ่งสิบเก้าตอนนี้น่าจะเริ่มปีหนึ่งยี่สิบใช่ไหมคะยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสองยี่สิบสี่ก็คือจบยี่สิบสี่แล้ว ถ้าสมมติว่าเรียนไม่ไหว drop อีกก็ไปเลยจ้ะ
ยี่ห้ายี่หกเลย
ไปเลยจ้ะ โอเค ก็วันนี้ก็มีแค่นี้แหละ อยากแนะนำน้องๆเลยว่าที่เรียนออนไลน์สู้ๆเนาะ แบ่ง passion กัน
ก็ ก็ถ้าคิดว่าตัวเองเนี่ยโอเคกับการเรียนออนไลน์แบบโอเคเรารู้สึกว่าเรามี passion เรียนได้เรียนไหวเราสุขภาพจิตไม่เสียหรือแบบเราไม่เครียดอะไรเงี้ยก็ก็เรียนได้แต่สำหรับคนที่แบบเรียนออนไลน์รู้สึกบ่ได้อะ
ไม่ไหว หมดได้
เราคิดว่าก็ drop ไปก่อนดีกว่า
แล้วอยากฝากอะไรกับคนที่แบบเรียนออนไลน์อยู่
อื
แชร์ passion กัน
ม ก็รู้สึกว่าถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองเรียนออนไลน์ไหวยังมี passion แล้วรู้สึกว่าโอเคการเรียนออนไลน์มันก็ไม่ได้แย่เราโอเคกับมันอะไรอย่างเงี้ยก็เรียนต่อไปได้ถ้าใครรู้สึกว่าแบบ
ไม่ไหวแล้ว
มันบ่ได้อะเรียนไปเรียนมาหมด passion แล้วรู้สึกน่าเบื่อหรือแบบบางคนสุขภาพจิตเสียสุขภาพร่างกายเราเสียตามไปด้วยก็แนะนำว่าให้
พักก่อน
ใช่แม่บอกให้เธอพักก่อนนะคะ drop ไปก่อน
แต่ว่าพี่ว่านตอนนี้คือไม่ไหวแล้ว
รู้สึกว่าถ้าปีสองมันยังไม่เปิดนะก็จะ drop จริงๆรู้สึกว่ามันจุดประสงค์ของการไปเรียนของเราอะเราอยากไปใช้ชีวิต
ใช
ไม่ใช่อ่ยากแบบอยู่ที่บ้านออนไลน์ตื่นมาหน้าคอมแล้วก็แยกย้ายแล้วก็หน้าคอมแล้วก็แยกย้ายแบบเนี้ยมันวน loop อะเรารู้สึกว่าไม่โอเคจุดประสงค์คือเลยอยากใช้ชีวิตเออนั่นแหละค่ะเมื่อไหร่จะเปิดประเทศคะประเทศอื่นเข้าได้แต่ทำไมเราเข้าไม่ได้คะ
ใช่ เออ ทำไมเขาไม่ไล่ใช่ก็รอลุ้นกันนะคะว่าจะได้เข้ามีนาหรือว่ากันยานี้เพราะว่าอยากเฉิดฉายแหละทุกคนจะได้ดู YouTube เราที่แบบ ได้เฉิดฉายนะคะอันนี้ก็คือเซเลบริ เสร็จแล้ว <laughs> เขินอ่ะก็รอ
ชาวกวางโจวนะคะอันนี้
รอดูนะคะใช่
แล้วก็อย่างสุดท้ายสำหรับน้องๆปีนี้ใช่รุ่นพี่เขาแนะนำมาว่าให้รอสักประมาณแบบเดือนสามก่อนว่าจะประกาศว่ายังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยถ้าบางคนตัดสินใจจะเรียนออนไลน์ก็สมัครไปเลยโอเคไม่ต้องแคร์
ถ้าไม่อยากเรียนออนไลน์ให้ยื่นปีถัดไปเพ่ราะว่าบางมอนะคะ
ก็ยื่นปีถัดไปใช
drop ไม่ได้แต่ว่ามอเราโชคดีที่ drop ได้มอว่าน drop ไม่ได้ใช่ไหม
drop ได้แต่ว่าต้องมีเหตุผลที่แบบค่อนข้างฟังขึ้น
ทางคืนเกี่ยวกับการเรียนอะไรอย่างนี้แต่ว่ามอเพื่อนเราคนก็คือ
ใช่
drop ไม่ได้ซึ่งแบบทรมาน
แล้วบางมอก็คือเหมือนที่ไทยเงี้ยส่งคลิปแล้วให้เราไปดูเองแล้วแบบให้ทำข้อสอบอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่เหมือนปีที่แล้วมอเราก็เป็นอย่างนั้นแต่ว่าปีนี้มอเรา drop ได้เราก็เลย drop ไปเลย
ประมาณนั้นแหละ
นั่นแหละก็เจอกันนะคะถ้าสมมติว่าประเทศเปิดนะก็ปักกิ่งทักได้กวางโจวทักได้นะคะเจอทักรักจีบ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะลาไปก่อนบ๊ายบายใจเจียนถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด
ไลค์
กด
subscribe แล้วก็กดแชร์
แล้วก็กดแชร์โอเคค่ะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย ใจเจียน
怎么铃打铃，睁开眼睛怎么还没收到回信？忽然感觉有一点点想哭的心情。我转来转去，看着手机，它怎么如此安静？
คิดว่าเรียนออนไลน์เป็นไงบ้าง
脑海里面全都是你
เหนื่อยอะ
เรียนออนไลน์กายออนเวย์นะคะน้องๆ
声音。发现我连呼吸好像有点。
เหนื่อยมากทุกคน